ท่านผู้บริหาร ท่านวิทยากร คณะครูผู้เข้ารับการอบรม และท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ขอขอบคุณคณะกรรมการดำเนินงาน ที่ได้ร่วมกันจัดโครงการอบรม พัฒนาทักษะการสร้างบทเรียนออนไลน์สำหรับการเรียนการสอน ระหว่างวันที่ 1 ถึง 5 มิถุนายน 2563 ณ ห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ชั้น 2 และห้อง Smart Classroom วิทยาลัยเทคนิคเพชรบุรี ขณะนี้ประเทศไทยและทั่วโลกกำลังประสบกับปัญหาเชื้อโรคตัวใหม่ที่ชื่อโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 และยังไม่มีวัคซีนตัวใดมารักษาให้หายได้ กระทรวงศึกษาธิการได้ประกาศให้สถานศึกษาทุกสังกัดเปิดเรียนวันจันทร์ที่ 1 กรกฎาคม 2563 ซึ่งก็ยังไม่ทราบว่าจะเปิดเรียนได้อย่างเต็มรูปแบบได้หรือไม่ ดังนั้นวิทยาลัยเทคนิคเพชรบุรีจึงต้องมีการเตรียมความพร้อมตั้งแต่สถานศึกษา ครูผู้สอน และผู้เรียน โดยเฉพาะครูผู้สอนต้องมีความรู้เรื่องการสร้างบทเรียนออนไลน์ แต่วิธีการนี้ไม่ใช่วิธีที่ดีที่สุด เพราะสภาพฐานะของนักเรียนนักศึกษาไม่เท่ากัน เราไม่ต้องการซ้ำเติมความเดือดร้อนให้กับผู้ปกครอง หรือครูผู้สอนที่ไม่ชำนาญด้านเทคโนโลยีก็ไม่ต้องวิตกกังวล การจัดการเรียนการสอนสามารถดำเนินการได้ 4 รูปแบบคือ 1. การศึกษาเอกสารตำราเรียน 2. ดูโทรทัศน์ระบบ DLTV ช่อง 53 3. เรียนแบบออนไลน์ 4. เรียนผ่านการสอนสด การจัดอบรมครั้งนี้จึงเป็นการเตรียมความพร้อมให้กับครูผู้สอน ให้มีความรู้การจัดทำบทเรียนออนไลน์ โดยแบ่งการฝึกอบรมเป็น 2 รุ่น รุ่นละ 2 วัน ต่อไปนี้ครูผู้สอนทุกท่านจะต้องบริหารจัดการในชั้นเรียนด้วยตนเอง หากสถานการณ์ยังไม่กลับสู่ปกติ จะแบ่งกลุ่มเรียนแบ่งกลุ่มปฏิบัติอย่างไร ให้ได้ตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุข มีการสวมหน้ากาก ล้างมือ เป็นระยะห่าง แต่ความรู้ของนักเรียนนักศึกษาต้องมีคุณภาพเหมือนเดิม โครงการนี้จึงเกิดขึ้นมา ขอให้ครูผู้เข้ารับการอบรม ได้ตั้งใจเข้ารับการฝึกอบรมอย่างเต็มความสามารถ ตลอดระยะเวลาการอบรม เพื่อสร้างผลงานเป็นที่ประจักษ์และเกิดประโยชน์ต่อท่านเอง ต่อผู้เรียน และต่อสถานศึกษา สุดท้ายนี้ ขอขอบคุณคณะวิทยากรฝึกอบรมทุกท่าน ที่ไม่ขอรับสิ่งตอบแทนใดๆทั้งสิ้น ขอทำกันในลักษณะเพื่อนช่วยเพื่อน น้องช่วยพี่ พี่ช่วยน้อง คณะครูผู้เข้ารับการฝึกอบรม คณะกรรมการดำเนินงานที่มีท่านรองประมุขกิติโต และทีมงาน ได้เสียสละเวลาและคุณค่าของโครงการนี้ ตลอดจนการให้ความร่วมมือด้านต่างๆ เป็นไปได้ด้วยดี ขออำนวยอวยพรให้ทุกท่าน ประสบแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดที่ประกอบด้วยชอบ ขอให้สมความปรารถนาทุกประการ สวัสดีครับ